ตัวหมึกสายขนมจีน มามาเด้อค่ะเด้อ ได้ผักสลัด มะระขี้นก เอาหนิงพาเนี่ยเอาในเพิ่นออกเนาะค่ะ ผักชะอมค่ะพี่น้อง ผักกันจอง ยอดงามๆเลยค่ะ มามาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆนำหนิง มาค่ะ ผักกันจองลวกใส่มานำแล้วเด้อนี่ค่ะ หมึกสายตัวใหญ่ๆค่ะ